สวัสดีครับ ดึกๆดื่นๆก็มาเจอกันอีกเช่นเคยครับ ครัว N&T ครับ วันนี้เมนูกะเพราไก่อกไก่ครับ นี่นะครับ ปั่นพริกเสร็จแล้วก็เอาลงไปผัดครับ เมนูง่ายๆอีกหลังเลิกงานอีกเช่นเคยครับ อกไก่ครับฟิตไว้ในตู้เย็นก็ ยังอร่อยนะครับ เมนูง่ายๆนี่ครับ นี่ครับอกไก่ครับใส่ลงไปนะครับ บอกเลยว่าเมนูนี้เมนูง่ายสุดๆครับกะเพราไก่ ใครๆก็ทำได้นะครับ ถั่วพริก จะเอาเผ็ดกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบครับ นี่ครับผัดไปผัดไปครับ หอมกระทะมากครับ เป็นกระทะใหม่ <laughs> ซื้อกระทะเหล็กมาใหม่ครับ นี่ครับปรุงรสด้วยผงชูรสครับ ผงชูรสน้ำตาลนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็รสดีครับ แล้วก็ตามด้วยเป็น น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันหอย จะใช้ยี่ห้อไหนก็แล้วแต่ครับ นะครับ ก็ผัดให้ ความจุยซี่ของไก่นะครับ ผมบอกเลยว่ามัน นุ่มครับ น่าไปทำเป็นเมนูครับ สำหรับท่านไหนกำลังมองหาเมนูไก่ เมนูเป็นเมนูสิ้นคิดครับ เมนูง่ายๆ ทำตามได้เลยครับ สุกแล้วใส่ใบกระเพราลงไปครับ นี่พระเอกมาตอนจบครับกระเพรา ทำให้มีกลิ่นหอมและเผ็ดร้อนครับกระเพรา นะครับ โอ้น่ากินสุดๆครับ นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เมนูมีมาเรื่อยๆครับ ตอนดึกๆดื่นๆครับ 2 ทุ่มขึ้นไป สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Subscribe ขอบคุณครับ